ผมก็ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะ
ลมพัด
ก็คือเวลาผมทานอะ ถ้าถ้าเกิด เราโอเคคิดว่าเข้ากันดีแล้วถูกไหมครับ กินเลยอะ อร่อยนะ แต่ ถ้าเกิด แบบเนี้ย อ่ะ ลองลองลองทำดูนะครับ ว่าจะรู้สึกเหมือนผมไหม อ่ะ อืม ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ลองทำดูแล้ว ลองลองมาบอกผมนะครับว่า แบบไหนอร่อยกว่ากัน ยังไงผมก็ว่าแบบเนี้ย อืม ดีกว่าแบบนี้